สำนักงานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ต่อยอดความตั้งใจในการสืบสานความรู้ทางประวัติศาสตร์ตั้งแต่สมัยรัตนโกสินทร์ด้วยการเปิดห้องการแสดงเพิ่มอีกสองห้องในนิทรรศน์รัตนโกสินทร์ให้คนไทยได้ชมภาพยนตร์ส่วนพระองค์ที่หาชมได้ยากเป็นการรวบรวมพระราชกรณียกิจที่สำคัญตั้งแต่สมัยรัชกาลที่หนึ่งจนถึงปัจจุบันเพิ่มเติมวิถีชีวิตแบบไทยตั้งแต่เกิดจนตายให้ได้สัมผัสพร้อมกิจกรรมมากมายติดตามกับคุณโศธิดาโชติวิจิตรครับ
ไม่คิดเลยว่าจะเป็นกษัตริย์ คิดแต่จะเป็นน้องของพี่เท่านั้น
พระราชดำรัสและภาพถ่ายส่วนพระองค์ที่หาดูได้ยากเหล่านี้ถูกรวบรวมไว้เป็นภาพยนตร์ให้ผู้สนใจได้เรียนรู้เรื่องราวและพระราชกรณียกิจของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในบรรยากาศที่ล้อมรอบด้วยเอฟเฟกต์เสมือนจริงห้องถัดมาเราจะได้เห็นทหารกล้าต่อสู้ปกป้องชาติไทยก่อนเข้าสู่การชมประวัติศาสตร์เชิงสาระบันเทิงตั้งแต่สมัยสถาปนากรุงรัตนโกสินทร์จนถึงปัจจุบันในห้องดวงใจปวงประชาซึ่งเป็นห้องเปิดใหม่ล่าสุด ส่วนนี้คือวิถีชีวิตสมัยรัตนโกสินทร์ในห้องเรืองรุ่งวิถีไทยที่เพิ่งเปิดใหม่เช่นกันซึ่งห้องนี้แสดงวิถีชีวิตยุครัตนโกสินทร์ให้เราเห็นรากเหง้าของความเป็นไทยตั้งแต่การทำคลอดด้วยหมอตำแยการโกนจุกขบวนขันหมากงานแต่งงานจนกระทั่งพิธีเผาศพกลางแจ้งนอกจากนี้ยังแสดงวิถีการสัญจรโดยสายน้ำเส้นทางหลักของไทยแต่โบราณ ถัดจากห้องนี้เราจะได้นั่งเรือชมบรรยากาศสองฝั่งน้ำจำลองนั่งไปเพลินๆให้ยุคสมัยพาไปเรือก็กลายเป็นรถสองแถวที่เที่ยวชมถนนเจริญกรุงถนนใหญ่เส้นแรกของประเทศไทย จบการเดินทางก็ลงจากท่ารถไปพบกับวิถีชีวิตพร้อมกิจกรรมเก๋ๆยุครัตนโกสินทร์ไม่ว่าจะเป็นมุมจิบกาแฟวังหลังแสดงถึงการรับอิทธิพลมาจากต่างแดนห้องเปลี่ยนชุดด้วยระบบดิจิตอลสไตล์ฝรั่งร้านบดยาสมุนไพรที่ยิ่งบดก็ยิ่งได้กลิ่นยาชัดขึ้น หรือจะลองถ่ายรูปเป็นดาราหน้าปกนิตยสารที่สื่อให้เห็นถึงการสนับสนุนให้รักการอ่านตั้งแต่สมัยรัตนโกสินทร์ตอนกลาง แต่ที่ขาโจไม่ควรพลาดคือท่าเต้นรุ่นคุณตาคุณยายที่เอามาเป็นไอเดียโชว์สเต็ปอวดเพื่อนในคืนวันเสาร์ได้ ต่อมาเป็นห้องเกียรติยศแผ่นดินสยามที่นี่เราจะได้เห็นโมเดลจำลองพระบรมมหาราชวังที่สมบูรณ์แบบและเป็นปัจจุบันมากที่สุดแม้แต่พื้นก็ยังใช้เทคนิคกระเบื้องหลังเต่ากันลื่นเหมือนจริงส่วนนี้คือขั้นตอนการทำประติมากรรมฝาผนังบางส่วนถ้าอยากเห็นกำแพงวัดพระแก้วยาวไม่มีที่สิ้นสุดก็ต้องลองมาชะโงกหน้าดูกันเอง ที่หาดูได้ยากกว่าคือพระราชวังชั้นในที่นี่เราจะได้เห็นกิจกรรมต่างๆที่ทำให้รู้จักนางในดีขึ้น ในนิทรรศน์รัตนโกสินทร์ยังเน้นการใช้เทคนิคทันสมัยในการนำเสนอระดับสากลที่คัดสรรความทันสมัยให้เข้ากับเนื้อหาอย่างกลมกลืน
ให้เนื้อหานี่มีความน่าสนใจและโดดเด่น เราก็จะสรรหาเทคโนโลยี วิธีการนำเสนอที่เหมาะสมกับเนื้อหา หยิบยกหัตถศิลป์ของชุมชนเด่นๆเนี่ยขึ้นมาให้คนดูทำยังไงให้เขา lead ไปหาสู่หัตถศิลป์นั้นเนี่ยเราก็ใช้เทคนิคของ Shadow Interactive ซึ่งจะจับความเคลื่อนไหวของของผู้ชมนะครับ เมื่อเดินเข้าไป ยืนอยู่บนแผนที่ของชุมชนนั้นเนี่ยจะเกิดลวดลายหัตถศิลป์เนี่ยนำไปสู่จุด display
ที่นี่ยังมีกิจกรรมและความรู้ให้ศึกษาอีกมากมาย ถ้าจะดูให้ทั่วต้องใช้เวลาประมาณ สี่ ชั่วโมงจึงจะครบทั้ง สิบสอง ห้อง ที่รวบรวมความเป็นไทยกว่า สอง ศตวรรษ จนตกผลึกเป็นยุคสมัยที่เปลี่ยนไปจนกลายเป็นกรุงเทพมหานครในปัจจุบัน โศธิดา โชติวิจิตร ข่าว สาม มิติ รายงาน
วันนี้จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือด้านการวิจัยนะครับกับผู้แทนองค์กรแห่งยุโรปเพื่อการวิจัยนิวเคลียร์หรือเซิร์น ซึ่งถือเป็นมหาวิทยาลัยแห่งแรกของอาเซียนที่ได้สิทธิ์เข้าถึงข้อมูลการทดลองของเซิร์น และเมื่อวันที่ สี่ กรกฎาคมที่ผ่านมานักวิทยาศาสตร์ของเซิร์นก็ประกาศการค้นพบอนุภาคใหม่ซึ่งคาดว่าอาจจะเป็นอนุภาคฮิกส์นะครับที่ได้ตั้งสมมติฐานเอาไว้ก่อนหน้านี้ทางจุฬาก็ใช้โอกาสนี้ครับให้ผู้แทนจากเซิร์นร่วมเสวนาเพื่อที่จะให้เราได้รู้เรื่องการค้นพบใหม่ล่าสุดนี้ติดตามกับคุณมนุชาเจอมูลครับ
เมื่อวันที่ สิบ กันยายน ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นักวิทยาศาสตร์องค์กรแห่งยุโรปเพื่อการวิจัยนิวเคลียร์หรือเซิร์นเริ่มเดินเครื่องเร่งอนุภาคขนาดใหญ่ Large Hadron Collider หรือ แอล เอช ซี เป็นครั้งแรก นักวิทยาศาสตร์ปล่อยลำอนุภาคโปรตอนพลังงานสูงสองลำเข้าสู่วงโคจรของเครื่อง แอล เอช ซี ซึ่งเป็นอุโมงค์ฝังอยู่ใต้ดินลึกถึง หนึ่งร้อย เมตร ขดเป็นวงกลมยาว ยี่สิบเจ็ด กิโลเมตร ในพื้นที่คาบเกี่ยวระหว่างพรมแดนของสวิตเซอร์แลนด์และฝรั่งเศส หลังจากเร่งลำอนุภาคโปรตอนวิ่งเข้ามาปะทะกันแล้วสังเกตการแตกตัวของอนุภาค นักวิทยาศาสตร์ทำการทดลองซ้ำๆเก็บข้อมูลประมวลผล หลังจากเร่งลำอนุภาคโปรตอนวิ่งเข้ามาปะทะกันแล้วสังเกตการแตกตัวของอนุภาค นักวิทยาศาสตร์ทำการทดลองซ้ำๆเก็บข้อมูลประมวลผล จนเวลาผ่านไปเกือบ สี่ ปี โดยในวันที่ สี่ กรกฎาคมที่ผ่านมา เซิร์นประกาศความสำเร็จว่าได้ค้นพบอนุภาคชนิดใหม่ มีความเป็นไปได้ว่าจะเป็นอนุภาคที่นักฟิสิกส์ที่ชื่อปีเตอร์ฮิกส์ค้นหามายาวนานกว่า ห้าสิบ ปี จึงได้มีการเรียกอนุภาคที่ค้นพบใหม่นี้ว่าอนุภาคฮิกส์ อนุภาคฮิกส์มีมวลหรือหนักประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบหก จิกะอิเล็กตรอนโวลต์ หรือประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบสี่ เท่าของมวลของอนุภาคโปรตอน ศาสตราจารย์ดอกเตอร์โจ อินแคนเดล่า ผู้แทนจากเซิร์นอธิบายว่าอนุภาคมูลฐานหรือคำจำกัดความเข้าใจง่ายๆ ก็คือหน่วยที่เล็กที่สุดของสสารจนไม่สามารถแบ่งแยกองค์ประกอบได้อีกแล้ว ก่อนหน้านี้อนุภาคมูลฐานที่เคยค้นพบแล้วเช่นควาร์กอิเล็กตรอนโฟตอนได้เกิดคำถามในหมู่นักฟิสิกส์ว่าปัจจัยอะไรที่ทำให้อนุภาคมูลฐานเหล่านี้มวลแตกต่างกัน ฮิกส์ได้ตั้งกลไกขึ้นมาเรียกว่ากลไกฮิกส์ว่าเป็นไปได้หรือไม่บนโลกใบนี้มีสนามอนุภาคฮิกส์กระจัดกระจายอยู่ทั่ว อนุภาคมูลฐานใดทำปฏิกิริยาได้ดีกับสนามฮิกส์จะมีมวลมาก อนุภาคมูลฐานใดทำปฏิกิริยากับสนามฮิกส์ไม่ดีก็มีมวลน้อย หากไม่ทำปฏิกิริยาคือไม่มีมวลเลย แต่นักฟิสิกส์ก็ตั้งคำถามต่ออีกว่าถ้าสนามฮิกส์มีอยู่จริงก็ต้องหาอนุภาคฮิกส์ให้ได้ก่อน เมื่อนักวิทยาศาสตร์ได้ค้นพบอนุภาคฮิกส์แล้วศาสตราจารย์ดอกเตอร์โจกล่าวว่าแม้ยังดูเหมือนเป็นเรื่องไม่เกี่ยวข้องกับการดำรงชีวิตประจำวันของมนุษย์ แต่การค้นพบนี้ข้อมูลที่ได้จะทำให้เราเข้าใจธรรมชาติพื้นฐานของสสารและพลังงานได้มากขึ้น รวมทั้งอาจทำให้ได้พบอนุภาคชนิดใหม่ๆอีก เพื่อนำไปสู่การไขปริศนาการก่อกำเนิดโลกและจักรวาล วันนี้จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือด้านการวิจัย กับกลุ่มความร่วมมือ Compact Muon Solenoid หรือ ซี เอ็ม เอส ของเซิร์น ซึ่งนับจากนี้จะได้สิทธิ์เข้าถึงข้อมูลการทดลองของเซิร์น โดยอาจารย์ประจำภาควิชาฟิสิกส์เสริมว่ามนุษย์รู้คำตอบกันอย่างกว้างๆว่าโลกประกอบด้วยผืนน้ำสามส่วน พื้นดินหนึ่งส่วน แต่ถ้าเรามองลึกลงไปจนถึงอนุภาคขนาดจิ๋วจนไม่สามารถแบ่งแยกแตกย่อยได้อีก ทุกวันนี้นักวิทยาศาสตร์ยังค้นหาอนุภาคได้ไม่ครบทุกตัว
We study the most fundamental things. In some sense, we are at the far edge of research. And so it takes some time for technology to catch up to us, which cannot immediately be used. They have no in- initial application, but eventually they become important. One person once told me, uh, a good way of looking at this is that engineers make sentences. Physicists, they find the words.
คือคือการทดลองเนี่ยทดลองอันนี้มันเป็นทดลอง
การเข้าเป็นสมาชิกของกลุ่มความร่วมมือ ซี เอ็ม เอส ของเซิร์นจะทำให้ประเทศไทยเป็นประเทศแรกในภูมิภาคอาเซียนที่มีความร่วมมือกับเซิร์นโดยตรง และเป็นการยกระดับความร่วมมือในงานวิจัยด้านฟิสิกส์อนุภาคของประเทศไทย นับต่อจากนี้นักวิจัยจากประเทศไทยจะร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการค้นพบใหม่ๆ เช่นการยืนยันการมีอยู่ของอนุภาคฮิกส์ การมีอยู่ของอนุภาคสมมาตรยวดยิ่ง การศึกษาเกี่ยวกับสสารมืดและพลังงานมืดเป็นต้น
แล้วครับพักสักครู่นะครับพักสักครู่แล้วก็มาดูเรื่องปลาตายที่ลำตะคองนะครับ ซึ่งก็สันนิษฐานนะครับว่าเป็นเพราะสารเคมีในลำน้ำครับ